นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปห้องสวีทนะครับ
ใช่ไหมที่นี่มันสนุกแน่ๆแล้วพอพี่ไปสวนนี้ไปไหน
อยู่ห้องบนสุดเลย
ฮะ ข้างบนสุดเลยใช่ไหมพ่อ
ครั้งแรกที่หนูมาที่นี่หนูก็พักที่นี่ใช่ไหมคุณน้องพอ
ใช่ครั้งแรกที่มาที่นี่คือเราพักที่นี่แหละ อันนี้เป็นห้องสูตรนะคะเข้ามานี่ห้องจะอลังการมาก การตกแต่งก็จะคล้ายๆห้องสุพีเรียก็คือเข้ามาก็จะเจอตู้เสื้อผ้าก่อน
จะเอาเชือกเข้ามา ป๊าป๊าที่นี่จะเอาเชือกเข้ามา
ห้องใหญ่มากอ่ะ
ห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่มากห้องใหญ่มาก
นี่ข้างหน้ามีซิงค์ล้างมือเลย
มี ล้างมือก็คือสามารถล้างหน้าได้ตรงนี้แล้วก็ แปรงฟันอะไรเงี้ยเผื่อว่าในห้องมีคนใช้อยู่ใช่ไหมก็คือแบบ
แม่ที่นี่แม่ตัวนี้มีเจ๊ตัว
มีเตียงสองอันเลยใช่ไหม
อันนี้โนแต่โนเขาจับป๊าโนตัวนี้ที่โนเขาเดินตัวนี้
น้องพอบอกให้พ่อนอนตรงนี้กับน้องพอส่วนแม่นอนตรงนี้ทำไมแม่ต้องนอนเตียงใหญ่อะลูก
อืม
ทำไมแม่ต้องนอนเตียงใหญ่ครับ
อยู่เนี่ยโนเจเยแต่ป๊าป๊า
แล้วป๊าป๊าอ้วนไม่ใช่เหรอ พอเหรอ
ไม่ใช่
พอไหมป๊าป๊าไปดูห้องน้ำหน่อย
แต่น้องเจเลย
ห้องน้ำที่นี่มีกี่ห้องค่ะทายซิติ๊กตอกติ๊กตอก ห้องน้ำที่นี่นะคะก็จะมีแบ่งเป็นส่วนที่เป็น ห้องชำระอาบน้ำนะคะก็จะเป็นการตกแต่งเหมือนข้างล่างเลยก็จะมีฝักบัวอยู่2แบบเหมือนกันกับข้างล่างนะคะอันนี้ก็คือเป็นห้องชำระใช่ไหมคะหมายถึงอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ
ป๊าป๊า ไป
อันนี้เป็นห้องสุขา ส่วนฝั่งตรงข้ามนี่เป็นอะไรเอ่ย
นี่แยกกันระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องสุขาเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าเขาการแยกอย่างเงี้ยดีนะคือบางคนอ่ะ คือไม่ต้องแยกห้องน้ำไงบางคนก็อยากแบบว่าทำภารกิจส่วนตัวก่อนแล้วค่อยมาอาบน้ำหรือ อยากจะอาบน้ำก่อนอะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยคือชอบตรงเนี้ย คือเราแช่เลยอ่ะอาบไปเลยแช่ไปเลย ดีนะคือไม่ต้องแยกห้องน้ำกันอ่ะเราชอบห้องน้ำสไตล์เนี้ยเดี๋ยวเรามาเปิดม่านกันดีกว่า แตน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  โอ้ ให้ดูค่ะให้ดูค่ะ อุ้ยเห็นชัดมากอ่ะวิวเห็นชัดมากคือในช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบ คือช่วงหน้านาเห็นนาชัดมากพอขึ้นมาชั้น4อ่ะแล้วก็เห็นวิวฝั่งนู้นเนี่ยเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งวัด คือชัดมาก คือนานี่ไกลสุดหูสุดตาเลยนะตรงนี้ปลอดภัยนะเห็นปะไอเขาจะไม่เป็นซี่แบบเป็นลูกกรงอ่ะเขาจะเป็นกระจก
เด็กก็มาเกาะได้
ใช่ คือค่อนข้างที่จะ safe เรื่องความปลอดภัยได้เลยอย่างดี อุ้ยคือข้างบนเห็นวิวชัดมากแล้วตอนนี้วิวสวยมาก สวยมากๆเมื่อเช้าตื่นมาอากาศดีมากเย็นนิดๆคือตรงนี้ทำเลสวยมากเลยนะคะเพราะล้อมด้วยภูเขา แล้วก็ปลูกกลางทุ่งนา สวยจริงๆอ่ะ
น่าจะไป
คือห้องนี้จริงๆแล้วเป็นห้องที่พักกัน3คนนะคะพักกัน3คน
ไปนะ
อันนี้เราเคยมาพักแล้วคุณยายเคยนอนอยู่ห้องเตียงเล็กนะครับ
ใช่คุณยายขอนอนเตียงเล็กแล้วก็เราก็จะนอนกับเตียงนี้
ป๊า
ซึ่งเตียงที่นี่ก็นิ่ม
ป๊าปิดไฟดู
นิ่มเหมือนกันไม่ว่าห้องสุพีเรียหรือว่า
ป๊า
จะเป็นห้องแบบว่าห้องสูทแต่ว่าแต่ในห้องอ่ะ
ป๊าป๊า
คล้ายกันนะคะข้างบนกับข้างล่างเพียงแต่ว่าห้องสูตรอ่ะก็จะคือห้องก็จะมีอ่างแล้วก็ ห้องน้ำก็จะแยกโซนที่แบบว่าเปียกกับไม่เปียกไว้ถูกไหมคะ
วิวจากด้านหลังนะครับ มองออกมา จะเห็นสนามหญ้าด้านหลัง แล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ด้านล่าง
ใช่ค่ะ ด้วย